สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กค่ะ ร้อนกันไหมเอ่ย ร้อนมาก อันนี้ใบสั่งจากเกาหลีนะครับ ส่งตรงไปที่หมอชิดลูกค้ารับเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ตอนคุยกันน่ะ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวผมเอามอไซค์รับจ้างไปครับ วินมอไซค์พี่ตุ๊กบอกเอ้ย ถ้าวินมอไซค์น่ะไม่เอานะ เพราะว่าคือมัน control ไม่ได้ไง ระบบสั่นสะเทือนมันเยอะ พี่ตุ๊กบอกว่าต้องเป็นรถ รถยนต์เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็บอกว่าได้ครับ เดี๋ยวผมหารถยนต์แอบเสร็จแล้วพอลูกค้าบอกได้เลย โอเค งั้นจัดการได้เลยครับ ก็นัดแนะการขอเป็นขวดนะครับ แล้วก็อย่างงู้นอย่างนี้ พี่ตุ๊กเลยบอก เอ้ย ถ้าขวดเนี่ย พี่ตุ๊กขออนุญาตบอกไว้เลยนะ พี่ตุ๊กใส่ไม้ข้างในแกนกลางเลยนะคะ แล้วก็ดามด้วยไม้เป็นเสาอีกรอบๆ พอไปถึงอ่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับประทานด้วยนะคะ ลูกค้าบอกโอเคครับ ทุกอย่างเรียบร้อย แต่เราก็เลยถาม โอ้ นี่มาจากเกาหลีนี่ รู้จักเพจพี่ตุ๊กได้ยังไง ลูกค้าบอก อ๋อ พอดีว่าผมนึก นึกอะไรสักอย่างแล้วเพจพี่มันก็เด้งขึ้นมาบอก เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า พวก เอ ไอ มันต้องอ่านความคิดเราได้แล้วแน่นอนเลย จริงปะล่ะ เออ ตามนั้นเลยอะ โอ้โห แต่ว่านะคะ ทุกคน ดู ดูความทรงจำภาพสวยๆเอาไว้นะ เพราะว่าพอไปถึงมือลูกค้าแล้วอะ ลูกค้าเอารถมอไซค์ไปรับค่ะ แต่ว่ามีคนซ้อนอะ แต่นึกสภาพกล่องใหญ่ๆอะ แล้วเขาจะหิ้วซ้อนมายังไง มันก็ต้องแบบเอียงกระเทเล่ ปรากฏว่าคอหักจ้า แต่ลูกค้าน่ารักมาก ขอบอก คุณพ่อคุณแม่ของลูกค้านะคะ ก็ยังเอาออกมาดามใหม่ค่ะ แล้วก็ประติดประต่อขวดใหม่ตรงคอขวดมันหัก น่ารักมาก แล้วลูกชงลูกชิ้นหลุดเนี่ย คุณแม่ก็ยังเอามาวางคืน โอ้โห สุดยอด รอบนี้เป็นวุ้นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ทำเป็นฐานเค้ก แล้วส่วนประกอบขวด ขวดนี้พี่ตุ๊กก็ใช้วุ้นมะพร้าว มะพร้าวแท้นะ ดูจากการกระดำกระดำของ ของขวดก็รู้ละนะ ที่เหลือก็เป็นวุ้นมะพร้าว บางอันก็อาจจะมีเนื้อ บางอันก็ด้วย เขาเรียกอะไรด้วยแม่พิมพ์มันอาจจะใส่เนื้อไม่ได้ แต่ขอบอกเอาไปยัดที่อื่นได้จ้า เรียบร้อยแซ่บหลายเด้อขอบอกนะ เออ ฝากกด เป็นกำลังใจให้พี่ตุ๊กด้วยนะ กดอะไรพี่ตุ๊ก กดหัวใจกดติดตามจ้า พูดไม่ถูกเลย ลุ้นกว่าหวยก็เวลาส่งถึงมือลูกค้านี่แหละ โอ้แต่ลูกค้าบอกอร่อยมาก สมคำล่ำลือ โอ้ย ดีใจจัง